ครับอันนี้ก็ทีมญาติธรรมมาจากเชียงใหม่นะครับ โอ้ ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับแม่
ตีสี่
ตีสี่
นี่คือเมื่อวาน
ตีสี่เมื่อวาน
แล้วก็มาแวะแวะ
เมื่อคืนนี่นอนที่อุดร
อ๋อเมื่อคืนนอนที่อุดร
ตีสี่นี่ถ้ามาถึงนี่ก็ แล้วก็แวะทานข้าวแวะอยากมาถึงแปดโมงเนาะ สามทุ่มเนาะ
สองทุ่มสามทุ่มสามทุ่ม
อ๋อ
เมื่อเช้าไป ใส่บาตรที่วัด สามมันตาก
อ๋อวัดป่าบ้านตาด ครับ อ๋อหลวงตามหาบัว โอ้ จะนิมนต์หลวงตาไปจำพรรษาอยู่โน่นใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นประธาน
อยากจะเป็นประธาน อยากจะสร้างอะไรอย่าง
ใช่
โรงพยาบาลอะไรอย่างห้องอะไรอย่าง
อ๋อ
ไอ้ ที่โรงพยาบาล
ครับครับ
สร้างอะไรอย่างออกมา ห้องฉุกเฉิน
ห้องอะไร
ห้องโรงพยาบาลนั่นเนาะห้องหัวใจห้องหัวใจ
อ๋อที่ไหนครับ
โรงพยาบาลสาม
อ๋อครับผม
ไปเหมือนเหมือนที่จำพรรษาฮะท่านก็ไปแบบกี่วัน หัวเข่านะคะระวัง
ครับค่อยๆลงนะแม่ ค่อยเดิน
ไม่เป็นแค่ปล่อยลงใจหนึ่ง
เกาะไม้นี่เป็นหมดเลย
หลวงตาเนี่ยเจ้าช่วยกันสร้างให้มันแล้วไปเห็นเจ้าไว้อยาก
อันนี้ก่อสร้างขึ้นมาหรือยังถามว่ายังไม่ก่อ
กำลังจะเริ่มมาเจ้าน้องมันก่อนลุงเนาะ
ครับกำลังจะเริ่มหลวงตาพอพูดว่าจะสร้างโรงพยาบาลตรงอาคารที่นี้ปั๊บก็มีศรัทธาบอกถ้า หลวงตาเมตตาเป็นประธานได้ก็จะมีเจ้าภาพประมาณเจ็ดท่านตอนนี้นะครับที่บริจาครายละสามแสนหลวงตาครับ
อาคาร
สองล้านกว่าครับก็ไม่ต้องรบกวนใครเลยหลวงตาเสร็จแล้วก็จะลงลง
ใช้ประมาณ
เสานะครับ
วันนั้น
เสาเอกนะครับตาครับ เพียงแต่ขอความเมตตาหลวงตาเป็นประธานสงฆ์เท่านั้นนะครับไม่ได้นิมนต์ที่อื่นมาเลยครับผม
จะไป พูดไม่ออก
เราก็ต้องขอบารมีเมตตาลูกศิษย์ลูกหาอะไรกันแล้วกัน
อุตส่าห์ได้โดนลูกปากมา
นั่งรถมาสองวันสงสัยหนึ่ง
โยมเดินมานี่ถอดใจแล้วนะ
นั่งรถมาสิบสามกิโล
หลวงตาเจ้า
สิบสามชั่วโมง
จะตายแล้ว
ได้ผัดดมยาแล้วนะถอดใจแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยัง
สร้างมันบ
ยังดมยานิมนต์หลวงตาแล้วเนาะ
หลวงตาครับ ตอนนี้ศรัทธา ญาติโยมอะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝางเชียงกันแม่อายเชียงรายมีความศรัทธาในตัวของหลวงตาบุญชื่นครับ ในตัวของหลวงตา ก็แค่ว่าขอหลวงตาเมตตาไปเป็นองค์ประธานครับแล้วเดี๋ยวญาติโยมต่างๆก็หลั่งไหลที่จะมาร่วมกันทำบุญในการสร้างโรงพยาบาลครั้งนี้ครับหลวงตาครับ อาคารหลังนี้ก็คือเป็นอาคารที่สำหรับโรค ทางเดินหายใจ ณ ปัจจุบันก็จะมีเรื่องโรคโควิดด้วยครับ อาคารหลังนี้ก็จะช่วยคนได้อีกเยอะเลยครับหลวงตาครับ ก็ฝากหลวงตาเมตตาลองพิจารณาครับ
วันที่เท่าไหร่นี่ท่านอาจารย์
สิบหกกรกฎาคมครับหลวงตาสิบหกกรกฎาคมวันอาทิตย์ครับ
ผมต้องเดินทางวันที่สิบห้า
เดินทางสิบห้าครับหลวงตาครับ
ทำที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมที่มีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความน่าบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานที่ยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ โมทามินิพพานะปัจจโยโหตุ
ขออีกทีครับ
บุญเหลือ